สวัสดีครับพี่ๆเดี๋ยวมาดูมีดกันนะครับ ในนี้จะเป็นแค่ตัวอย่างให้พี่ๆดูแล้วก็สั่งกันนะครับ ว่ามีตัวไหนราคาเท่าไหร่บ้างครับ ในกองนี้ก็มีประมาณ ยี่สิบ เล่มนะครับ เราดูตัวเล็กนี่นะครับ ตัวเล็กนี่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆด้ามไม้พยุงนะครับ ถ้ามีซองด้วยก็ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวเล็กตัวนี้ ถ้า แบบนี้เลยตัวนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับด้ามไม้พยุงนะครับถ้าด้ามไม้ประดู่ก็หกร้อยบาทนะพี่ตัวนี้รุ่นหกนิ้วนะครับ สันสามมิลหรือสี่มิล บอกผมได้เลยนะครับ มันราคาเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำให้ถูก ตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทตัวนี้มันจะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อยู่หนึ่ง ตัวนี้มันเจ็ดนิ้วครึ่งนะตัวเมื่อกี้หกนิ้วนะครับ เจ็ดนิ้วถึงเจ็ดนิ้วครึ่งนะโดยประมาณนะครับเล่มนี้แต่จะไม่ต่ำกว่าเจ็ดนิ้วนะครับ ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าขัดขาวเพิ่มห้าสิบ บาทเข้าไปเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทก็เป็นแปดร้อยครับ ราคาผมแจ้งรวมส่งเรียบร้อยครับพี่ ตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมหมายถึงรุ่นนี้อะไรราคานี้ก็ให้ให้สั่งทำเล่มใหม่นะในนี้มันมีเจ้าของหมดแล้วนะพี่ๆเนี่ยในกองนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ตัวนี้อาจจะลายสวยหน่อยมันมันไม่ค่อยมีนะพี่ลาย ส่วนมากมันจะเป็นประดู่อย่างนี้ นะครับ แดงๆเนี่ย ไอตัวนี้มันไม่ค่อยมีนะพี่ๆอย่าอย่าไปคาดหวังว่ามันจะจะได้อะไรเงี้ยเลยนะครับ เพราะนานๆมันจะมาสักอันหนึ่งนะครับแล้วผมจะสุ่มไปให้เท่านั้นเองนะครับ ใครได้ก็ฟุกไปนะครับ ดูดีๆมันสวยกว่าพยุงนะผมบอกก่อน แข็งด้วยนะทำยากเนี่ยทำยากแข็งแข็งเหนียว อ่าตัวนี้แบบเนี้ยนะ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับถ้าเป็นพยุงก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยมันพวกนี้เลยครับ เอามาดูตัวต่อไปตัวนี้เป็นคิริสเกะนะครับ คิริสเกะนับเป็นนิ้วเลยนะครับ ตัวนี้สิบสองนิ้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ใส่ไม้พยุงก็เป็น หนึ่งพันสามร้อย นะครับสำหรับสเปคนี้นะครับ จุดอ่อนของผมในการทำเล่มนี้ก็คือเส้นตรงกลางนี่นะผมทำไม่ค่อยตรงนะพี่ๆมือผมไม่ค่อยตรงมือเบี้ยวนะ <laughs> ผาดเบี้ยวมือผมเบี้ยวนะครับ แต่ แต่หลังๆเนี่ยถ้าถ้าเป็นไปได้ผมจะไม่ทำตรงนี้แล้วผมจะปาด วีจากคมหาสันเลยนะเป็นผิวเรียบเหมือนพวกนี้เลยนะมันจะสวยแล้วก็เฉียบกว่านะครับ ความเฉียบคมมัน อันนี้มันมันกว่าครับ ตรงนี้ทำยากผมบอกเลยจุดอ่อนผมเลยนะครับตรงนี้ ผมก็พยายามทำให้ตรงนะไม่ใช่ว่าไม่อยากให้มันตรงผมพยายามแล้วแต่มัน มันเท่านี้จริงๆนะครับ มันปาด freehand นะมันมันปาดด้วยมือมันไม่ได้มี แท่นจับให้มันนิ่งเท่าไหร่มันมืออย่างเดียวมือล้วนๆเลยนะครับ มันเป็นเพราะมือมือมันเบี้ยวครับ มือช่างเบี้ยว อ่ามาดูตัวนี้ตัวนี้ยังอยู่ในราคาเดิมนะครับ ปีหน้าขึ้นไปอาจจะขยับเป็นนิ้วละร้อยเหมือนกันนะครับตัวนี้สิบนิ้วนะครับ หนึ่งพัน บาทสำหรับด้ามไม้พยุงนะครับเก้าร้อยบาทสำหรับด้ามไม้ประดู่นะครับ จริงๆตัวนี้พันร้อยนะครับถ้าเป็นไม้พยุงนะ สนใจสั่งทำใหม่ได้เลยนะครับสั่งทำได้ใหม่ในนี้มีเจ้าของหมดแล้วตัวเป็นคิริสเกะเก้านิ้วนะครับ ด้ามไม้พยุงก็เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ คิริสเกะผมปรับแต่งโดยการเพิ่มท้องขึ้นมาให้มันกว้างขึ้นนะครับให้มัน มีวงในการตัด ที่ลึกขึ้นอะไรอย่างนี้นะ ลงไปได้ลึกขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ เก้านิ้วกำลังกำลังสวยเลยนะครับ มาดูที่สวย อ่าตัวนี้เจ็ดนิ้วนะครับ เล็กลงมานะครับ กี่นิ้วก็ได้นะครับกี่นิ้วก็ได้ผมทำให้ได้แต่ผมไม่ให้ผมไม่ให้เกินสิบสองนิ้วนะ ผมไม่ให้เกินสิบสองนิ้วผมทำ ตอนนี้ผมทำสูงสุดแค่สิบสองนิ้วตัวนี้เจ็ดนิ้วก็ เจ็ดร้อยสำหรับด้ามไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้เป็นพยุงก็แปดร้อยนะครับของผม งานช่วงนี้จะเป็นพยุงหมดนะครับ พยุงจะออกโทน เห็นไหมแดงๆน้ำตาลม่วงๆดำๆเนี่ยครับนี่คือพยุงครับ ถ้าดูถักๆตามันสีดำหมดนะครับ ดูต่อไปตัวนี้ ต้นแบบของมีดตัวนี้โครงสร้างเดิมมันเป็นยานากิบะนะครับ มันเป็นยานากิบะเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ลูกค้าเพิ่มเพิ่มท้องขึ้นมาเป็นมีดของพี่คมสันนะ พี่คมสัน อยากได้ท้องกว้างขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นด้ามกลมนะครับ ก็ดูสวยขึ้นมานะครับก็ดู feel เชฟ feel มีดครัวนะครับ feel มีดครัวที่ใช้ง่ายๆนะครับใครอยากได้ก็สั่งผมว่าเชฟด้ามกลมก็ได้นะตัวนี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าจะเอาถูกกว่านี้ก็เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับมันแพงเพราะด้ามไม้ขึ้น แพงขึ้นมาร้อยหนึ่งเพราะด้ามไม้นี่นะครับ แต่ราคานี้อย่าลืมนะผมรวมส่งให้แล้วนะครับก็คือราคานี้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่ได้มีบวกเพิ่มไม่ไม่ได้บอกราคามีดแล้วก็พอลูกค้าสั่งแล้วก็บวก ค่าส่งค่าปลายทางอะไรเพิ่มไม่มีบวกแล้วนะครับเท่านี้เลยนะครับ บางเล่มอาจจะเห็นว่าถูกพอบวกค่าส่งค่าปลายทางเข้าไปมันก็สูงขึ้นมานะครับ อ่าตัวนี้เป็นเชฟ สี่นิ้วนะครับรุ่นเล็กของผมจะราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าเอาซองก็ หกร้อยห้าสิบบาทซองแค่หนึ่งร้อยเองครับผมทำให้ถูกๆนะครับ แค่หนึ่งร้อยบาทเองนะครับแต่ว่า ซองก็ตามที่พี่ๆเห็นนะมันเป็นแค่ซองพอกันคมกันอะไรได้นะไม่ได้สวยมากนะครับ แน่นนะครับ เขย่าแรงไม่ได้เดี๋ยวหลุดนะครับอายนะครับ ก็พอประมาณนะครับพอประมาณ อันนี้ผิวดำผิวขาวก็ราคาเดียวกันนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับบวกซองก็เป็นหกร้อยห้าสิบบาทนะครับถูกๆนะครับ ตัวนี้ใบเปล่านะครับ ผมให้สี่ร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับจะดำหรือขาวผมให้ราคาเดียวกันแล้วกันนะครับ เอามาดู เชฟนะครับ พวกเชฟพวกนี้ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผิวดำผิวขาวก็ราคาเดียวกันนะ ตัวนี้น่าจะว่าง ตัวนี้ไม่มีเจ้าของนะครับใครชอบก็ลองทักมาดูนะครับเผื่อยังอยู่นะ อาจจะยังอยู่แต่เพราะว่ามันก็ไม่ได้ว่าขายง่ายๆนะครับ ถ้าไม่มีก็ค่อยสั่งทำใหม่นะพี่ สันก็มี ห้ามิลถึงสองมิลนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกมันราคาเดียวกันนะ ห้ามิล เน้นไปทางผิวดำนะครับ อ่าผิวขาวจะได้สูงสุดก็สามมิลกว่าๆถึงสี่มิล ตัวนี้ผิวดำนะครับ ปาดวืด ช่างปาดวืดเลยขึ้นมานะมัน ดำสีดำมันยากตรงนี้แหละตรงที่ เวลางานเสร็จแล้วเราต้องรักษาผิวดำไว้ในเวลาปาดแล้วมันวืดนะครับ วืดขึ้นมาเนี่ย มัน มันทำดำคืนไม่ได้แล้วนะครับมันต้องมันต้องไปอย่างนี้นะครับมันต้องเป็นแบบ ความคลาสสิกอะไรของมันในตัวแล้วนะครับ อ่า อยู่เหมือนไอ้นั่น ดาเมเชียนนะ อ่ะตัวนี้ เชฟหกนิ้วนะครับเชฟที่ น่าใช้นะครับสำหรับถ้าให้ผมแนะนำนะ โอเคตัวนี้เอาออก ตัวนี้ตัวนี้มันรุ่นแบบพวกนี้แหละแต่ว่ามันย่อใบ ย่อใบให้เหลือหกนิ้วนะครับ ตัวนี้จะแพงกว่าพวกนี้ห้าสิบบาทนะครับ อ่าแต่ผมเองก็ยังไม่ได้แนะนำเท่าไหร่ผมถ้าผมแนะนำผมแนะนำตัวนี้นะครับ ถูกกว่านะครับตัวนี้หกร้อยเอ้ยตัวนี้ใช่หกร้อยบาท แต่ตัวนี้มันใส่ด้ามพยุงมันเป็นเจ็ดร้อยนะถ้าถ้าจะเอาหกร้อยต้องใส่ด้ามไม้ประดู่นะพี่พี่ ดำขาวราคาเดียวกันครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าขอสันห้ามิลนะครับจะเอาไปใช้ฟิลเดบะนะครับ ผมจัดให้ได้นะครับราคาเดียวกันเลยนะครับจะเอากี่มิล ห้ามิลสี่มิลสามมิลสองมิลผมจัดให้ได้หมดนะครับใครที่จะเอาไปแล่หั่นเฉือนเนี่ย ผมแนะนำสองมิลอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครจะไปทำปลาผมแนะนำห้ามิลสี่มิลห้ามิลนะครับ โดยประมาณนี้พี่ สนใจพี่ๆก็ สั่งทำได้เลยนะพี่ๆมันมันรอไม่เกินหนึ่งเดือนครับนานเต็มที่ก็รอหนึ่งเดือนครับมันเป็นไปไปตามคิวตามรอบมันนะ อ่างานผมจะทำ ซื้อขายเหมือนหวยนะครับกลางเดือนกับ วันที่สิบหกวันที่หนึ่งอะไรอย่างนั้นนะ ช่วงที่ผมจะส่งมีดนะก็คือกลางเดือนสิบห้าไม่เกินสิบแปดนะครับ ปลายเดือนก็อยู่ที่สิ้นเดือนส่งประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สามนี่แหละคือ ระยะการส่งนะครับ จะมีสองช่วงนะครับหนึ่งเดือนจะทำสองชุดนะครับอันนี้เป็นชุดของสิ้นเดือน กันยายนนะครับ เดี๋ยวก็จะพร้อมส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ จัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถบอกชื่อมีดได้เลยหรือว่าแคปรูปมาก็ได้นะครับ แคปรูปมาเลยนะครับ ชอบเล่มไหนแบบไหนแคปรูปไปเลยแล้วก็มาบอกผมมันจะได้ตรงตรงที่สุดนะครับ มีดจะอยู่ในลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ จะไม่เหมือนกับแบบเป๊ะๆนะครับ สมมุติว่าพี่ๆแคปรูปนี้มาอ่า มันอาจจะสวยกว่านี้ อ่าหรือสวยสวยน้อยกว่านี้หน่อยนึง หรือจะสวยเท่านี้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าพี่ๆมันเป็นงานมือนะครับ มัน handmade อะไรพวกนี้นะครับ อ่ามันไม่ใช่งานปั๊มจากโรงงานที่มันจะเหมือนกันทุกเล่มนะครับ ลูกค้าลูกค้าส่วนมากก็จะเข้าใจในเรื่องนี้นะครับ ว่าการคลาดเคลื่อนของมีดมันจะต้องมีอยู่แล้วนะครับ นิดๆหน่อยๆไม่เยอะครับ นิดๆหน่อยๆเท่านั้น แต่ส่วนมากก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ดูกี่วิดีโอกี่วิดีโอมันก็จะเป็นแบบนี้หมดนะครับมามันเป็นลายเส้นลายมือของช่างเองนะครับ แต่ละช่างก็จะมีลายเส้นไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนผมนี่จะถนัดไปทางเบี้ยวนะครับ ตา ตาเหล่แขนเบี้ยวนะครับ พูดเล่นนะพูดหยอกนะครับ ก็ต้องถ่อมตัวไว้หน่อยนะ เพราะว่า เเวลานั้นมันผิดพลาดมาลูกค้าจะได้ไม่บ่นนะครับ ถ้าเราพูดแม่นยำเกินไปผิดพลาดมาลูกค้าจะหมั่นไส้เอาได้นะ ครับส่วนตัวผมก็กันเองนะพี่ๆกันเองนะครับพูดง่ายๆกันเองกันเอง มีอะไรก็ต้องบอกผมนะครับ มีอะไรก็แจ้งผมได้เลยนะครับ โอเค สวัสดีครับพี่ๆ เดี๋ยวผมก็จะเตรียมส่งงานละ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะที่ช่วยซื้อช่วยอุดหนุนผมนะครับ นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ คิดอะไรก็ ให้สมปรารถนาทุกท่านนะครับ พี่ๆ มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ